ทุกๆท่านคะผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในมือของดิฉันตอนนี้ก็คือ Halyn Canxi ค่ะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ซูเปอร์คอลอสตัมที่พัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ที่มีปัญหากระดูกและข้อต่อในประเทศไทยนะคะ หลายท่านอาจจะสงสัยค่ะว่าทำไมผลิตภัณฑ์นี้จึงได้รับความนิยมในช่วงเวลาอันสั้นๆ เคล็ดลับเลยนะคะ คืออยู่ที่คุณสมบัติที่โดดเด่นค่ะ ในการช่วยลดอาการปวดข้อปวดกระดูกได้อย่างชัดเจนเลย แล้วก็รวดเร็วแถมปลอดภัยอีกด้วยค่ะ ข้อมูลแสดงให้เห็นว่าจำนวนผู้ค้นหานะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับ Halyn Canxi เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย และยอดขายที่เพิ่มขึ้นอย่างน่าทึ่งเลยล่ะค่ะ โดยเฉลี่ยทุกๆ สอง นาทีนะคะ จะมีคำสั่งซื้อเข้ามา แม้ว่าตลาดผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพในประเทศไทยเนี่ยจะมีการแข่งขันที่สูงมากๆ แต่ว่า Halyn Canxi เนี่ยค่ะกลับสามารถก้าวเข้าสู่ความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วเลย ด้วยส่วนผสมที่นำเข้านะคะ จากน้ำนมเหลืองคุณภาพสูง จากสหรัฐอเมริกาค่ะ พร้อมด้วยแคลเซียมชั้นนำระดับโลกเลย มีสูตรที่ฟื้นฟูนะคะอย่าง ซี ซี ที ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะค่ะ เพื่อช่วยฟื้นฟูกระดูกและข้อต่อนั่นเองค่ะทำให้ผู้ที่ใช้เนี่ยรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น เพื่อตรวจสอบประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์นะคะ เราจะขอเชิญนะคะ พวกคุณมารับฟังเรื่องราวที่เป็นเรื่องจริงนะจากลูกค้าที่เคยใช้ แล้วก็กำลังใช้ Halyn Canxi อยู่ค่ะ